รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกว่าที่คุณซื้อมาเนี่ยคุณต้องใช้ให้มันเกิดความสำราญจริง
ใช่ คือโรงแรมโรงแรมหนึ่ง
ๆอืมโรงแรมหนึ่ง
มันคือห้างห้างหนึ่ง
ห้างหนึ่ง
มันคือร้านอาหารร้านอาหารหนึ่งนะคะแล้วก็มันก็คือพาหนะ
ครับผม ครับ
อันหนึ่งที่แบบพี่สามารถเดินมาเจอคนมันเป็นผับ entertainment โรงหนังโรงโชว์
อืม อืม อ่า
กางแคมป์บนเรือสำราญ
บนเรือสำราญอันนี้นั่นนี่เราอยู่บนเรือสำราญแล้วก็อยู่ในน่านน้ำของประเทศเวียดนาม
นี่ทำเรือสำราญมาก็เพิ่งเห็น ใช่มันเป็นอ่าวไทย
สนับ Not Way Outdoor Full Camp วันนี้พบกับ Rare Camping ครับอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ Rare Camping ก็เดินทางกันมาแล้วก็เห็นผู้หญิงคนนี้นะครับอาจจะแบบไม่เคยคุ้นหน้าคุ้นตาในสายแคมปิ้งของเรานะครับแนะนำก่อนพี่ต่ายนะเราเรียกพี่ต่ายพี่ชิคอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ Chic Vacation ค่ะ Chic Vacation ค่ะอืม
ชิคเวเคชั่นนะครับใช่ใช่แล้วก็ด้วยความแปลกใหม่นะฮะแล้วก็ไม่แปลกหรอกนะแต่ก็เราก็พยายามทำให้มันบ้าๆบอๆเต้นะ
อืม แต่แต่สำหรับเจก็แปลกนะ อ่าเจแปลก
พี่ต่ายเนี่ยต้องพูดถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องเรืออะ
ค่ะ
ดูดิเป็นเสียงที่แบบอืมนี่
เป็นบรรยากาศไหม
บรรยากาศมาก
กางแคมป์บนเรือสำราญ
บนเรือสำราญอันนี้นั่นนี่เราอยู่บนเรือสำราญแล้วก็อยู่ในน่านน้ำของประเทศเวียดนาม
นี่ทำเรือสำราญมาก็เพิ่งเห็น ใช่มันเป็นอ่าวไทย
เมื่อเมื่อตอนกลางวันเราก็ข้ามกันไป
เป็นไง
เป็นไงดีมากดีมากเมืองอะไรนะเขาเรียก
ดีเนาะเป็นเมือง ฟูกัว
โฟกัว
อ่าค่ะจริงๆฟูกัวเนี่ยมันเป็นเอ่อถ้าถ้าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันแปลว่าเกาะโดดมันจะเป็นเกาะเหมือนการทำโรงงานน้ำปลาเพราะว่าแถวแถวเนี้ยพี่นัทเขาจะเป็นแบบพวกเขาเรียกอะไรนะเอ่อประมง
กัวกัวกัวออกเสียงยาก ครับ ครับ ครับขึ้นชื่อของเขาอ๋อ
น้ำปลาเขาแบบดีมากอันนี้ขึ้นชื่อของเวียดนามใช่
ก็ถือว่าขึ้นชื่อของเวียดนามก็เป็นภาพแปลกตาหน่อยปกติ Rare Camping เราก็จะไป on ground กัน
อ
ไปืหาลานกลางเต็นท์ไปหาจุดกลางเต็นท์วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศก็มีโอกาสพี่ต่าย
ม อืม ค่ะ ค่ะ
ชวนมา Rare Camping ครั้งนี้เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบเอาอุปกรณ์มา
ใช่ ใช่ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือ Chic Vacation เราเนี่ยยังไม่เคยมีอะไรแปลกๆเราเป็นคนแปลกเราก็อยากหายแปลกๆแต่รอบนี้นี่แปลกจริงแต่มันแปลกที่เก๋ๆ
ครับ อ่า ครับ อ่า เราก็จะดึงดูดคนแปลกๆมาเรา
เออ <laughs> ใช่ใช่อย่างเราคนที่มีแคมปิ้งหรือว่าผู้ที่อยากเดินทางแคมปิ้งจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางของเรือในการจอดเรือแต่ละลำเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันมีเส้นทางที่เหมาะสำหรับไปแคมป์ในช่วงลง
อืมจริงๆโลก
ญี่ปุ่นเกาหลีมีหมด
ใช่ใช่ใช่ โลกของการเดินทางมันค่อนข้างโอเพนเลยแล้วก็พูดอันดับแรกก่อนการเดินทางด้วยเรือมันมีข้อดีที่ประทับใจมากคือ
อืม ใช่ อ่านี่กำลังจะพูดเลยพี่นัทน่ะอ่า
อ่าอ่าอ่าพี่พี่ต่ายลองลองบอกหน่อยเอาแบบย้ำๆกันก่อนเลยก่อนอื่น
คืออย่างนี้ ได้การเดินทางกับเรือเนี่ยพี่นัทต้องมองข้อแรกก่อนว่าวันนี้พี่นัทมาฟูกอก
ครับ ครับ
ด้วย เรือ
เรือครับ
แต่ปกติแล้วในปัจจุบันเนี้ยคนเราจะมาฟูก๊อกเนี่ยเขาบินมา
ใช่
แล้วมันจะมีสักกี่คนพี่นัทที่จะต้องมาแล้วมันมาแบบพี่นัทไม่ต้องมารออุ๊ยจะเช็คอินแล้วนะจะเช็คอินแล้วนะ
ครับ ใช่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 
ต้องมานั่งคาดเข็มขัดนั่งตรงทำนู่นทำนี่แต่อันนี้พอพี่นัทขึ้นมานอน
อ่า อืมอืมอืม ใช่
นอนรอนอนลอยคอ
พอตื่นมา
ถึงแล้วแต่จริงๆใช่
เที่ยวต่อเที่ยวต่อกินเที่ยว
รอให้กินให้เสร็จก่อน
ถูกต้อง
เดินชมวิวทิวทัศน์ใช้กิจกรรมใช่ไหม่
อืมใช ใช่
อ่า
นี่คือ
อันนี้คือจุดแบบ
ข้อดีที่อยากย้ำกันก่อนเลยคือ
ย้ำเลยย้ำเลย
คุณไม่เสียเวลาในการใช้ชีวิตเลยในการเดินทางท่องเที่ยวเลยคุณก็จะมีทุก
อืม ใช่ใช่ อ่า
part ได้เที่ยวตลูอดทุกลมหายใจเลยของคุณตั้งแต่นั่งเรือมีความสำราญมี่ความเพลิดเพลินอาหารการกินที่อยู่ที่กินที่พักหรือว่าคุณจะเอาไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยอ่ย่างเราเนี่ยเอาเอาเก้าอี้เอาโต๊ะเอา
ถ กถูกต้องใช่ ใช ใช่ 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 ใช อืม
camping เอา
เอางี้พี่นัทขอขอนิดนึง
กาแฟกาแฟมาด้วยครับ
ตอนที่พี่นัทแบกเป้แบกเต็นท์แบกอะไรขึ้นมาปกติที่พี่นัทไปเที่ยวเนี่ยพี่นัทแบกเองใช่ป่ะ
อ่ากำลังจะพูด ใช่
แล้วนี่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นไงกระเป๋าถึง
อ่าถึงห้องเลยถึงหน้าห้องปุ๊บเข้ามา
สบายจะตาย
พูดถึงเรือสำราญหน่อยพี่สายโดยภาพรวมอ่ะมันมีสักกี่ประเภทมีอะไรให้แบบเอาแบบภาพรวมให้เห็นก่อนคำว่าเรือสำราญก่อน
เรือสำราญมันคือคำนี้
ครับ
มันเป็นคำจำกัดความที่ตรงตัวที่สุดแล้วคือเรือ
ตรงที่สุดใช่ไหมครับ เรือ
และสำราญ
สำราญ
ทีนี้ความสำราญของเรือสำราญเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในแต่ละชาติแต่ละบุคลิกของคนมันไม่เหมือนกัน
อื
ทีนี้ในเวลาขึ้นมาพี่นัท
ม หมายถึงว่า character ของเรือ
character ของเรือด้วยใช่และ
แต่ละลำก็จะไม่เหมือนกัน
character ของผู้ท่องเที่ยวเรือด้วยไม่เหมือนกันเรือเนี่ยมันจะมีก็คือตั้งแต่เรือที่เราเป็นเพศเรือแม่น้ำเอางี้เรือคลอง
ของ นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวอ่านักท่องเที่ยว ครับ อ่าเรือคลอง
เรือแม่น้ำ
ครับผม
นะคะเรืออ่าวเล็กๆเรือทะเลสาบเรือนู่นจนถึงเรือใหญ่มหาสมุทร
อืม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 เออนี่นั่นน่ะ เรือใหญ่ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยการเที่ยวเรือมหาสมุทรเนี่ยอาจคนอาจจะมองว่าเป็นที่สุดด้วยซ้ำ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมหาสมุทรมันมีแม่น้ำที่แบบแม่น้ำสวยๆในโลกนี้ยังมีอีกที่สวยสุดอีกแต่ใช่
มีเยอะพื้นที่ที่เป็นน้ำที่เรือล่องได้นี่คือนั่นคือความสำราญของเรือสำราญที่จะไปเจาะหาเขาไปอยู่
ใช่ ใช่ ใช่แต่วันนี้ที่ชวนพี่นัทมาอยากให้พี่นัทรู้ว่าการล่องเรือสำราญกับมหาสมุทรเนี่ยมหาสมุทรในโลกนี้มีไม่รู้เท่าไหร่วันนี้เราอยู่อ่าวไทยพรุ่งนี้เราอยู่อันดามัน
ครับ ครับ อืม อ่าอ่าวไทยใช่
วันถัดไปเราอาจจะอยู่แปซิฟิกวันถัดไปอาจจะอยู่ที่เรดซีวันถัดไปอยู่เมดิเตอร์เรเนียนแคริบเบียน
ครับ แสดงว่าเรือเรือในโลกใบนี้เรือสำราญมันมีเยอะมากพี่ต่าย
阿拉สกาไม่รู้ จะเรียกว่าเป็นพันได้ไหมอ่ะอืม
พันเลยอะเป็นเป็นพันนามสกุลเลยเหมือนเราใช้เต็นท์เราก็
มาอ่าเป็นร้อยนามสกุลแต่พันกว่าลำ
เราก็จะรู้ว่าเต็นท์ประเภทโซโล่เต็นท์ประเภทสามคนสี่คนเป็น cabin เป็นเต็นท์ประเภทบ้านเป็นน็อกดาวน์สปงสปริงมันก็จะเรือสำราญก็เหมือนกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ ใช่ใช่ ใช่แต่เรือสำราญจะมีเป็นขนาดขนาดหมายถึงเราเรียกเป็นตัน
อืม
gross tonnage
ตัน ครับ
ผู้โดยสารคือคนที่เที่ยวเริ่มตั้งแต่ห้าสิบ
ก็จะ ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยพันสองพันห้าแล้วพี่นัทรู้ไหมว่าลำนี้ที่พาพี่นัทมาเนี่ยกี่คน
ครับผม จุจุอ๋อ
จุได้กี่คน อันนี้เนี่ยเฉพาะลูกค้าดีกว่า
ครับผม
ลูกค้ามันจะมีลักษณะคืออย่างเตียงที่พี่นัทนอนมันจะเราเราเริ่มต้นแบบสองคนก่อน
ครับ อ่าฮะ
สองคนก็ประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ คน
อ๋อ
แต่สูงสุดคำว่าสูงสุดคือเรือสำราญเนี่ยห้องพักมันก็จะเหมือนโรงแรมพี่นัทมองง่ายๆ
ครับ ครับ อ่าโอ
โรง้แรมหรือเครื่องบินหรือรถไฟผสมผสานกันแต่มันอำนวยความสะดวกที่สุด
ครับ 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 ครับผม
มันก็จะมีแบบห้องที่นอนสามคนได้สี่คนได้อีก
ครับผมอื
ทีนี้เอาเป็นว่าเราเป็นเลขกลมๆแล้วกันสูงสุดก็คือ
ม ครับ
สามพันห้าร้อย คน
สามพันห้าอันนี้
ยังไม่รวมลูกเรือ
ไม่รวมลูกเรือนะก็สามพันหกสามพันเจ็ด
ลูกเรือเป็นพันจ้ะ
ใช่นะก็ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันเอาคร่าวๆก่อนนะเราจะได้เห็นภาพว่าเราจะสำราญกับเรือแล้วจะเป็นเรือสำราญให้เราได้แค่ไหน่
อ่า ใช่ อ่า ใช
นะครับเพราะว่าเราสำราญกันแบบ on ground ตลอดแต่ว่าวันนี้ขึ้นมาสูงมากข้างหลังนะฮะข้างหลังเนี่ยฮะก็จะเป็นตอนนี้เราล่องกับประเทศไทยแล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณเกือบเกือบหนึ่งคืนหนึ่งคืนนะ
<laughs> ใช่ เราจะต้องกลับอ่าวไทย คืนหนึ่งเลยเราใช้คำว่าคืนหนึ่งเลย
เราไปถึงไทยตอนเช้าเนาะสนับสนุนโดย ChicVacations Thailand Climb Outdoor พูดถึงเรือลำนี้
ค่ะ
ขนาดแสนกว่าตันสามพัน
ค่ะ
กว่าคน
ใช่
นะห้องพักน่าจะ
ก็พันสองพันพันสองพันห้าอ่ะ
พันห้าพันพันสองพันสอง พันห้านะโดยโดยเฉลี่ยนะ
ใช่ ประมาณ
ก็ก็โดยห้องพักทั่วไปของเรือมันจะมี type อยู่สองสาม type แหละ
อืม
พี่ต่ายนะ
จริงๆมันย่อยกันแหละพี่นัทแต่ถ้าเรามองกันว่าเป็นแบบจุดชัดๆ
อ่าเป็นไงบ้างครับ ครับ
เป็นห้องแบบเหมือนเคบินรถไฟไม่มีหน้าต่างก็คือเข้ามาเป็น
อ่าไม่มีหน้าเหมือนเป็นห้องเข้าไปนอนอะไรอย่างเงี้ยมีที่ละ
ใช่แล้วอาจจะมีแบบเป็นตกแต่งหรือเป็น
อะไรเงี้ยหน่อย
รูปภาพให้ลองเห็นว่าแบบเป็น
เป็นห้องพักห้องพักเอาไว้ครับก่อน
feel feel อ่ะก็คือคนอยากนอนอ่ะ
นะใช่
อันนี้คือสำหรับคนที่ประหยัด
อันนี้ประหยัดไทยไทยแรกอ่า
เราไม่ติดใช่ ถัดไปก็จะเป็นห้องมีหน้าต่าง มีหน้าต่างคือจะเห็นหน้าต่างแต่
มีหน้าต่าง มีหน้าต่างเห็นเห็นเห็น
เห็นอย่างนี้แหละ ประมาณนี้แหละอ่า
ไม่ได้วอไม่ได้เป็นวอแต่เป็นของจริง <laughs> โอเคโอเคครับ
ไม่ไม่วอไม่วอ ไม่วอใช่แล้วก็ประเภทห้องที่เรากำลังนั่งอยู่
อ่าก็จะต่างกันหน้าต่างก็จะมีเขาเรียกเป็นบาโคนี่
ใช่ เราเรียกระเบียงส่วนตัวใช่
เป็นเป็นระเบียงเข้าไปที่เราเอาเต็นท์กลางอยู่ทำทรงอยู่ครับตอนนี้นะแล้วก็แล้วก็
ใช่ เดินออกไปไม่ได้แล้วนะตอนนี้แน่น
ลำนี้ก็จะมีเรือเป็นเป็นห้องลักษณะเป็นห้องสูตร
มันมีก็คือสวีทเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่ mini
เป็นห้อง ห้องสวีท ครับ
grand แล้วก็แบบสวีทใหญ่
อืมซึ่งซึ่งโดยรวมแต่ละลำแต่ละ character ของลำเนี่ยก็จะต่างกันไป
ค่ะ ธีมคอนเซปต์แตกต่างกัน
ครับ ลำนี้เราชื่อเต็มๆว่าคอส
คอสตาเซเรนาเซเรนา
character เขาเป็นเขาเขานามสกุลเขาเขาเป็นอิตาลี
เขาเป็นอิตาเลียนเขาเป็นอิตาเลียน
อิตาลี character เขาก็จะแบบออกเป็น
character ลำนี้เนี่ยมันจะออกเป็นลักษณะคือจากราศี แต่สังเกตเวลาเราเดินไปตรงไหนมันก็จะมีความเป็นลายโรมันลายแบบ
อืม อ่ามันจะมีลายกราฟิก ครับอ่าอ่าครับ
ตาหนวดดูแบบเหมือนเหมือนเรานึกถึงภาพผู้ชายกรีกโรมันอะไรประมาณนี้
อ่า ครับ อ่าก็เป็นเหมือนเหมือนภาพวาดภาพอะไรอย่างนั้นนะนะเป็นเป็น
อิตาเลียนเขาใช่ใช่เป็นภาพแบบพวก
เป็นเทพเขาเรียกเป็นองค์เทพองค์เทพ
เทพเออนั่นน่ะเทพเจ้าเทพองค์เทพ
สมัยกรีกโรมัน
ใช
นะก็จะเป็น character อย่างนี้แล้วก็
่แบบ ใช่โพเซดอนอย่างงี้
โดยสเกลของลำเนี้ยจากเรือทั่วไปเป็นพันๆกว่า
อืม
type พันๆกว่าแบบนี้เรือลำนี้อยู่ในลักษณะไหนพี่ต่ายเป็นความรู้
ลำนี้เหรอคะจริงๆแล้วเราพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า
ที่ น่าจะเป็นกลางๆหรืออะไรพี่แต่ถ้าพูด
ขนาดหรือคลาส
ขนาดอ่าคลาสคลาส
อ่าทีนี้ถ้าคลาสเนี่ยเรามองว่าเป็นคลาสแบบอ่ากลางๆแล้วกันคลาสเนี้ยคือจับต้องได้
โดยคลาส ใจจับต้องได้
แต่ถ้าถามว่าคนที่ไม่เคยเห็นเลยสำหรับตัวนี้แล้วไม่ได้ไปเทียบอะไร
ครับ
ลำนี้ก็ถือว่าหรู
ครับครับพี่ต่ายทำเรือมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบบวก
ยี่สิบบวกนะถือว่าโดยประสบการณ์โดยโดยโดยเขาเรียกอะไรเที่ยวใบพัดเขาเรียกเที่ยวอะไรเที่ยวเที่ยวโกจัก
ไม่หรอกก็ถือว่าเราได้มีโอกาสเรียนรู้จากระยะเวลานี้แล้วก็มันมีทุกๆช่องทางหรือมีโอกาสที่ได้ไปดูอะไรที่เจาะลึกหรืออะไรที่คนไม่รู้บางทีอาจจะเอามาบอกได้บางทีอาจจะบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ อ่า ได้ อ่า อืม อาจจะบอกได้ก็โดยโดยประสบการณ์ที่เราไปเจอแหละแล้วมาถ่ายทอดคำถามอะไรบ่อยๆสำหรับแบบคนมาเรือที่แบบมามามาแชร์กันหน่อยเขาถามอะไรว่า
อืมใช่ เที่ยวเรือมีอะไรทำอ่ะ
อ่าอ่าแล้วแล้วตอบว่าไงบ้างครับ
<laughs> พี่คะมีเยอะแยะเลยแต่ว่าด้วย
ใช่
character ของคนไทยเราอาจจะมองว่าจะต้องมีการเขียนระบุให้เห็นภาพก่อนแต่เราก็มักจะพูดกับลูกค้าโดยสไตล์
ครับผม
concept เราเองนะบอกว่าพี่เรามองถึงเรือสำราญเนี่ยมันก็คือถ้าให้สรุปจริงๆมันคือโรงแรมโรงแรมหนึ่ง
ครับ อืมโรงแรมหนึ่ง
มันคือห้างห้างหนึ่ง
ห้างหนึ่ง
มันคือร้านอาหารร้านอาหารหนึ่งนะคะแล้วก็มันก็คือพาหนะ
ครับผม ครับ
อันหนึ่งที่แบบพี่สามารถเดินมาเจอคนมันเป็นผับ entertainment โรงหนังโรงโชว์พี่จะให้หนูบอกอะไรจริงๆว่าเรือมีอะไรเขาจะเออมันก็เยอะบอกใช่แต่
อืม อืม อื ม ครับ
การที่คุณเดินมาแล้วคุณมาเห็นแต่คุณไม่ได้ลงเข้าไปทำกิจกรรมพี่นัทถามหน่อยพี่นัทเดี๋ยวจะพาพี่นัทเดินไปเที่ยวนะขึ้นไปสระว่ายน้ำพี่นัทไม่เล่นน้ำอ่ะ
ครับ อ่า
แล้วพี่นัทจะเอาเวลาไปทำอะไร
ใช่
แต่ถ้าเราลงเล่นน้ำเนี่ยสไลเดอร์เดินขึ้นแค่เดินขึ้นห้านาทีสไลด์ลงมาอีกสักหนึ่งนาทีพี่นัทหกนาทีพี่นัทเล่นสามรอบ
อืม เอา เอาจริงๆคุณทำทุกกิจกรรมในเรือในหนึ่งทริปเนี่ย่
อืม ใช
แทบจะไม่แทบจะทำไม่ทันอยู่แล้วมันเราเราถือเราซื้อซื้อฟังก์ชันซื้อบริการมาแล้ว
อ่ะ เรา อืม ใช่ใช
อาหารการกินระบุชัดเจน
่ อืม
service สปาห้องอบซาวน่าเอ่อออกกำลังกายโน่นนี่นะ
อยากใช้อะไรใช้เลย
ทุกอย่างมีอะไรในแต่ละลำมันก็จะบอกฟังก์ชันที่ต่างกันไป่
ใช่ ใช
ใช้ไปเถอะครับใช้แต่ว่าที่คุณซื้อมาเนี่ยคุณต้องใช้ให้มันเกิดความสำราญจริงๆ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมพี่ต่ายต้องอย่างนี้
แต่ว่า จะบอกก่อนว่าบางคนบอกอุ๊ยแล้วเราจะเดินไปรู้ได้ไงอันเนี้ยคือจุดหนึ่งเลยที่บล็อกคนแต่สมัยนี้ไม่ต้องห่วงวิวัฒนาการเทคโนโลยี
จุดหนึ่งเลยบอกคน ไม่ต้องใช่ใช่
บอกเลยว่าเรือสำราญทุกลำตอนนี้มีแอปพลิเคชัน
ถูกต้องอ่า
เพราะฉะนั้นคุณไปเปิดเลยวันนี้แล้วเวลาของเรือสำราญจะเป็นแบบนี้
วันนี้มีอะไรอ่าเป๊ะเป๊ะ
เช้าเวลานี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถ้าคุณตื่นมาเช้าตั้งแต่เช้าแล้วคุณไล่ลงไปเลยนะคุณใช้นอนไม่พอ
ครับ ครับครับ คุณแทบ นะคุณแทบไม่
คุณไม่มีเวลาหายใจ
วันหนึ่งไม่พอแล้วอ่ะในในการในการหาความสำราญบนเรือลำหนึ่ง
อืมถูก ใช่ ใช่อย่างทริปเนี้ยชวนพี่นัทมาสามวันสองคืน
เนาะโอ้ใช่ใช่
น้อยมาก
ก็ถือว่าถือว่าโอ้โหไปเห็นแล้วอยากทำอยากเล่นอยากทำอยากเล่นเดี๋ยวมีโชว์อีกเดี๋ยวมีอาหาร
อืมอืม อืมอืม
ยังอิ่มอยู่กินอาหารอีกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อะไรอย่างนี้
กิจกรรมถือว่าเยอะมากแล้วก็แล้วก็อีกหนึ่ง
เยอะค่ะ
character ที่เราเกริ่นไว้ตอนเปิดรายการคือเรือสำราญก็จะมีจุดแวะหรือว่าเมืองที่แวะ
อืม ใช่
เพื่อจะให้เข้าไปได้ท่องเที่ยวในเมืองด้วยนั่นคือโอ้โหคุณได้ท่องเที่ยวแบบไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องนั่งรถนั่งเครื่อ่ง
ใช คอนเซปต์เรือสำราญมันดีมากๆสำหรับผู้ที่อยากเดินทางคือหนึ่งพี่นัทไม่ต้องแพ็คกระเป๋าทุกวัน
ครับผม อืม
ไม่ต้องมาเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปด
อ่าใช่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 
อืมแต่พี่นัทจะมาสิบสอง สิบสาม สิบสี่เลยก็ได้
ถูกต้องอ่านะก็ก็เป็นเรื่อง
อ่าอย่างนี้
ผมว่าเป็นเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นแค่เห็นภาพรวมแล้วกันครับว่า
ใช่
ความสำราญที่วันนี้เรา Rare Camping มาเจอแล้วก็ผมว่าฟังก์ชันมันมันเป็นความแปลกใหม่เราก็ไม่เคยพอ่มาเรารู้สึกแบบว้าวแล้วก็อยากจะเนี่ยพอพาเพื่อนเพื่อนมาว่าเนี่ยเราก็ผมก็มาแคมป์ได้
ใช ใช่ ฮัลโหลเพื่อนสนุกไหมไม่ใช่อ๋อไม่
อะ อะไรนี่เนี่ยเนี่ย ผมก็เปลี่ยนบรรยากาศนอนนอนบาบาโคนี่นอนอะไรระบงระเบียงไป
อืม ใช่ ใช่
ไม่ผมว่าไม่มีใครทำไม่มีใครบ้าแล้วครับที่จะแบบกางเต็นท์แล้วก็บาโคนี่ดูกลางคืนก็จะมีดาว
อืม <laughs> อ่า
อ่าอ่ามีดาวแล้วก็มีพระจงพระจันทร์อะไรอะไร
บอกให้พอพี่นัทพูดถึงดาวเนี่ยลำนี้เนี่ย
ใช่ ครับ
เขามีคอนเซปต์ เขาเรียก zodiac คือจากราศี
อ๋อนะ
อืม เดินไปตรงนี้ก็จะมีเอริสลีบราแคปริคอนพวกนี้เนี่ยมันเป็นจากราศีแต่เรือด้วยความเป็นฝรั่งเนาะอาจจะมีเออราศีธนูเมษอะไรกันอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ ฝรั่ง อ่าเขาจะเขาจะดู
เขามีในแต่ละจุดอืม
ใช่ใช่โอเคถ้าสนใจครับพี่สายโดยทั่วไปมันจะมันจะต้องเดินทางไปต่างประเทศไปร่วมหรือมันจะมีมาเมืองไทยเหมือนลำเนี้ยเขาจะแวะผ่านมาเมืองไทย
ค่ะ จริงๆโอกาสของเมืองไทยเราไม่ได้มี
ครับ
port ประจำ
ไม่มีผ่อนประจำ
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยมันเคยในสมัยก่อนเลยเนี่ยไทยเนี่ยก็คือหนึ่งในเขาเรียก
สมัยก่อน
home port หรือเป็น
อ๋อ
ท่าประจำเป็นหมุด
เป็นหมุดหมายหนึ่งที่ที่มามามาเป็นเป็นเป็นท่า
ไม่ใช่เป็นเป็นสถานีหนึ่งเลยดีกว่าแต่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงไปเรือใหญ่ขึ้นหรือว่าเส้นทางที่มันมีหลากหลายขึ้นเราก็อาจจะมีแค่เพื่อนใกล้บ้านแต่จริงๆไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเส้นทางที่
ครับผม ครับผมครับ ครับ ครับ
เอ่อเรือสำราญทุกลำไม่เคย พลาดหรือไม่เคยลืมเลยเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ไม่อ่าวไทยก็อันดามันต้องมองอย่างนี้ก่อน
อืม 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 อืม
เพราะว่าถ้าเป็นอ่าวไทยมันก็จะเป็นเอ่อแหลมฉบัง
แหลมฉบังโอเค
อ่าแต่แล้วก็สมุย
สมุยอ๋อลงไปใต้ครับอ่า
อ่าถ้าเราคุ้นเคยกันแหลมฉบังสมุยสมุยอะไรอย่างเงี้ย อีกอันนึงคืออันดามัน
ครับผม
อันดามันเราก็จะมีอะไรล่ะภูเก็ตพังงา
ภูเก็ตอ๋อภูเก็ตพังงาอันดามันสวยสวยสวยใช่
อ่าเพราะฉะนั้นมันคนละฝั่งใช่ไหมเพราะพี่นัทเป็นคนเหนืออยู่แล้วนี่
ใช่อัตตา <laughs> ขอบคุณขอบคุณคนเถินคนเถิน
<laughs> ไม่ใช่ อ่าเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออแล้วแต่น่านน้ำทีนี้เนี่ยเส้นทางขอการการที่เรือสำราญบอกงี้ด้วยอยากขอให้คิดว่าเป็นว่าการได้แวะเส้นทางต่างๆมันคือแค่เป็นการผ่านทางแล้วก็ได้มีโอกาสไปเปลี่ยนอิริยาบถได้ไปเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเวลาเราลงเรือสำราญเนี่ยเรือก็จะให้เวลาเราประมาณสี่
อ่า ครับผม ครับ อ่าอืมอืม
หกไม่เกินแปดชั่วโมง
ไม่เกินแปดชั่วโมง
ใช่ อ่านี้ก็บอกบอกไว้
ก็เรา เราก็จะทำทำทริปของเราได้จะเป็น half เป็น one day หรืออะไรก็อันนั้นก็แล้วแต่แล้วก็
ใช่ใช่ใช่จริงๆวันนี้ก็ plan แหละอยากจะพาพี่นัทไปแต่เดี๋ยวให้ไปลองลุยเองดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไหม อ่านะนะก็ก็ก็เป็นบรรยากาศกันไปแล้วก็ถ้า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 สมมุติลงไปอย่างเงี้ยพี่ต่ายมีข้อแนะนำไหม
อ่า ค่ะ อืม
น่าจะไปเองหรือแบบซื้อทัวร์อะไรยังไงดีคิดว่า
มันมีองค์ประกอบหลายอย่างแต่ถ้าถามว่าเอ่อ
ไม่รู้ครับผม อ่าแนะนำหน่อย
ถ้าลูกค้าสื่อสารได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
เรือเขาก็มีบริการแหละ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าการบริการแล้วใช้ทัวร์ของเรือมันจะดีอย่างหนึ่งคือสมมุติเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่น
ครับ
หรือการ delay ล่าช้า
อืมอ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่อุบัติเหตุแบบอุบัติเหตุเลยนะ
อ่าอ่าอ่าเนี่ยครับ
แต่อาจจะเกิดเหตุการณ์ด้วยสภาวะอากาศนู่นนี่นั่น
อ่าการจราจรใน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 พื้นที่อะไรเนี่ยไอไอใน uncontrol
ช้าเออเวลาช้า ใช่ เวลามาช้าเนี่ยเรือเขารอ
ครับผม ครับผม
นะคะแต่ถ้าเกิดเราอยากทำเองเรือไม่ติดเลย
อืม ครับ อืมนะ
แต่เราก็ต้องจัดสรรเวลาของเราให้ถูกต้อง
อ่าเราก็ต้องเหมือน adventure หน่อยๆหรืออะไรมาหน่อยก็อันนี้ก็แล้วแต่เป็นเป็นเรื่องไปไปวัด
ใช่ต้องอ่า อืม อันนี้ขอให้มันเป็นเรื่องของเขาเรียก option ตัวเสริม
เออเป็น freedom อิสระไปแล้วกันใช่ใช่ก็ถือว่านี่คือ
ใช่ใช่
part ของของของในส่วนของ part เที่ยวพิเศษไป่นะโดยเรือเนี่ยครับเหมือนเหมือนทริปอย่างเงี้ยพี่ต่ายมีแนะนำช่วงเที่ยวช่วงไหนไหมเผื่อคนเขาว่างเว้นที่ต่างกันว่าเดือนไหนอยากจะไปเรือหรือแนะนำอะไรยังไงดีพี่ช่วงช่วงไหนครับ
ใช อา ต้องบอกก่อนว่าการเที่ยวเรือสำราญนะคะ
ครับ
ในฝั่งของแต่ละที่เนี่ย เออมันต้องมองถึงจุดหมายปลายทางด้วยหมายถึงว่าเรือจอดอยู่ที่ไหน
ครับ
บางคนเนี่ยเงื่อนไขอาจจะเลือกคือเรือต้องลำใหญ่ที่สุด
อ่าฮะ
หรือบางคนบอกว่าฉันสะดวกกับเส้นทางตรงนี้ที่สุด เริ่มต้นจากตรงนี้ที่สุด
อ่าฉันอยากไปเส้นทางในฝันหรือว่าเส้นทางอะไรนะ
อ่าหรือว่าใช่มันมีตัวเลือกอย่างเช่นทางนี้เนี่ยเส้นทางมันอาจจะดูไม่ว้าวแล้ว
ครับ
เพราะบางคนชอบอยากเที่ยวยุโรปอยากเที่ยวอะไรที่มันแบบอุ้ยไปญี่ปุ่นนู่นนี่
อืมอืม อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยถ้ามาถึงบ้านแล้วมาถึงใกล้ๆ
ครับ
เส้นทางที่มันทำได้ด้วยการที่เดินทางของน้ำเนาะ
ครับ
มันก็จะมีเส้นทางของเขาเอง
ครับ
มันก็จะได้ประมาณนี้
ถือว่าเราโชคดีนะเรามีทั้งอันดามันทั้งทั้งทั้งอ่าวไทยใช่ป่ะถือว่าโดยโดยประเทศไทยแล้วก็โดยเรือก็จะมีมีมาแหละมีมีมีอ่ยู่ตลอด
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช เราอาจจะเคยชินพี่นัทว่าอ๋อพวกนี้ประเทศใกล้บ้านเราไปมาแล้ว
ครับ
แต่อย่าลืมว่าเรือมันเป็นนานาชาติ
อื
ฝรั่งฝรั่งเข้ามามันไอ้นี่หมดแหละแต่ตอนนี้เราเพื่อเป็นความที่เหมือนกับว่าเรามีโอกาสได้เที่ยว
มนะ นะ ครับ ครับ
แต่ก็เลยแนะนำเส้นนี้ก่อนอืม
ครั้ง อืมก็ถือว่าครั้งหนึ่งนะการเดินทางด้วยเรือสำราญผมว่าเป็นครั้งหนึ่งถ้าถ้าได้ลองก็จะ
อืม ก็สักครั้งหนึ่งนะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ถูกใจไม่ถูกใจลำเล็กลำใหญ่ก็ขอสักครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าไม่งั้นคุณจะคุยกับเขา
อ่าก็เดี๋ยวค่อยว่า ใช่ ไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคของรายการอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยนะ
ไม่รู้อะไรเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ประมาณนั้น
<laughs> โยนมาซะขนาดนี้เจ <laughs> ก็
นะประมาณนี้
สนับสนุนโดย ChicVacations Thailand เดี๋ยวนี้คือบรรยากาศที่แบบว่า
นี่ก็คือดาดฟ้าเรือ
ดาดฟ้าเนาะสุดลูกหูลูกตาก็แบบว่า
ใช่ใช่
บรรยากาศเนาะแล้วก็ลำนี้ก็เนี่ยโดยสัญชาติเขาก็จะเป็นอิตาลีเนาะ
อ่า
มีธงแล้วก็แล้วก็แล้วก็
อิตาลีอิตาลี อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเป็นเป็นเป็นความรู้เป็นทิปดีกว่าไม่ใช่เทคนิคหรอก
ครับผม ครับผม
มันเป็นความรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเรือเนี่ยค่ะเวลาเราอยู่ในน่านน้ำไหนเนี่ยเราให้เกียรติเขาคือการชักธงชาติ
ครับ ธงของของเวียดนาม
อันนี้ก็จะเป็นหมู่ของพวกกับเชงเก้นละใช่ไหมคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็อ่า
อ๋อโอเค สี่ ธงประจำเรือป่ะครับดาวดาว
ซีนี่คือธงประจำเรือใช่เป็นเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์หรืออ่าคอสตา
ดาวเรือคอสตา อ่าใช่
เสร็จแล้วดังตรงนั้นที่จะเป็นแบบธงประจำชาติก็คือประจำสัญชาติที่จดทะเบียนนะ
อ๋อ
อ่าอย่างเช่นว่าตัวนี้เนี่ยพี่นัทเกิดเมืองไทยพี่นัทก็ถือสัญชาติไทย
ครับผม อาสัญชาติไทย
เรือลำนี้เนี่ยเกิดที่อิตาลีเขาก็ต้องจดทะเบียนโดยสัญชาติอิตาลีแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องขึ้นตามกฎหมายของอิตาลีค่ะ
ก็อิตาลี อ๋อแล้ว อิตาลี ก็แต่ว่ามาน่านน้ำอื่น ๆ ก็เคารพกติกาของเขาอะไรก็ว่าไป
อ่าใช่แต่ว่าเวลาขึ้นทำกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องขึ้นยึดกับตามนั้น
ครับผม ครับผม อะฮะ สนใจแล้วพี่ต่ายอยากมาลองสักครั้งเราบอกว่ามาลองสักครั้งนะ
สนใจ <laughs>
พี่
อ่าก็บอกแล้วใช่
ยังไงดีพี่ต่าย เราเตรียมเนื้อเตรียมตัวหรือว่าแบบหาข้อมูลติดต่ออะไรยังไงทำอะไรก่อนหน้าหลังดีครับ
เรือสำราญเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆหรืออะไรเรามีตลอดทั้งปีอยู่แล้วพี่นะแต่ถ้าอยากจะไปตามฤดูกาลอย่างเช่นหิมะอากาศหนาวอากาศร้อนถ้ามันจำเป็นจะต้องมองแบบนั้นเราค่อยมาเลือกเส้นทางแต่ถ้าพูดถึงกันนะปัจจุบันสำหรับคนไทยบ้านเราเราเป็นคนชินกับอากาศอะไรก็ได้
ต้องมีครับ ครับ อ๋อ เส้นทาง ครับ ครับ
ถ้าอยากจะมาแบบเร่งด่วนเนี่ยคุณใช้เวลาแค่ประมาณสามวันเจ็ดวันมีตังจองเลยแล้วจ่ายมาเลยจ้ะ
อืม นะ นะๆๆ อันนี้ อันนี้คืออะไรพี่ต่าย
กูด เป็นการส่งสัญญาณค่ะคือเรือเนี่ยมันจะมีการส่งสัญญาณประมาณเจ็ดครั้ง
อา ครับผม อา
อย่างเช่นตอนนี้ที่พาพี่นัทไปเนี่ย
อา ๆ ที่เรานั่งคุยอาๆครับ
ก็ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ที่พาไปทำ safety drill เนี่ยมันก็จะมีเจ็ดครั้ง
ใช่ ๆ ครับ
ตูด
ตูดตูด
ตูด ตูด
ตูด พูดถึงความปลอดภัยครั้งแรกรู้สึกความประทับใจมีมี
ท่าเนี่ย อ่า เป็นไง
มีระบบการแบบว่า อ่า มีซ้อมอ่าเพราะว่า
อ้าวคุณคะ
เรา เรานึกถึงในหนังมากเลยเออ
อ่า
มายืนกันตรงตรงเรือตรงอะไรเงี้ย
อ่า
แล้ว แล้วต้องใส่ ต้องใส่ของจริงแล้วจะอุปกรณ์โน่นนี่นี่เจ้าหน้าที่อธิบายเหมือน เหมือน เอ่อ แอร์โฮสเตสอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็แบบดีมาก ดีมาก ซึ่งแบบผมว่าคนไทยโชคดีดูไททานิกเยอะ ก็เนี่ยครับบรรยากาศกันจริง ๆ แล้วก็ผมว่าลองดูครับ สมมุติ summer ว่างๆนี่ก็มีมานะพี่ พี่ต่ายช่วง summer ลูก ลูกแบบปิดเทอมนี่ก็มีใช่ไหมช่วงเรือเนี้ยก็มี
เขาก็บางทีมีธีมเลยเป็น Summer Kids อะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางทีนะบางลำมาสอง
มีทีม เห็นไหมเห็นไหม แล้วมา
จ่ายลูกฟรีเด็กฟรีเลยก็มี
ปรากฏการณ์แสดงว่าเข้าน้ำไทยเหรอหรือไงพี่ต่าย
ชักธงลงแล้ว อะไรคะ
เนี่ยเอาธงเวียดนามลงแล้ว
เอาธงเวียดนามลงนั่นหมายถึงว่าเรากำลังจะออกจากประเทศเขาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้การชักธงลง
อ๋ออันนั้นๆเราออกจากนู่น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 
ถูกต้องเราชักธงลงเมื่อตะกี้เนี่ยคือเราพ้นน่านน้ำแล้วค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่ขึ้นกับประเทศเขาแล้วจะขึ้นกับ
อ่านี่นี่นี่ อ๋อ อ๋ออินเตอร์เป็นเป็นเป็นอ๋ออิตาลี
ธง ของ ของธงเขาเท่านั้น
อ๋อโอเคนี่
จ้ะ อันนี้คือการธรรมเนียมแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้มาเท่าไหร่หรอกพอเราไปใกล้ถึงอย่างเราเข้าไปน่านน้ำเขาแล้วพอใกล้ถึงปูนปูนเขาก็ให้เกียรติในการ
ใช่ ให้เกียรติ
ขึ้นธง
ประเทศนั้นๆนู่นนี่นั้นโอ้ยนี่นี่นี่ได้เห็นกันจริง
ใช่ถูกต้อง
ๆ ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งพามาเล็ก
จ้ะ
ๆ แล้วก็ได้ได้รู้จักกับพี่ต่าย อีกทีพี่ต่ายสนใจยังไงดูไปดูข้อมูลอัปดงอัปเดตในส่วนพี่ต่ายยังไงได้บ้าง
ChicVacations จ้ะจ้ะแต่จริงๆแล้วทักส่วนตัวเลยก็ได้เป็นเอ่อ
อ่าเช็ค vacation นะก็
Facebook ก็จะเป็น
ครับผม
พักที่นันศรีสรันศักดิ์นะคะต่ายพักที่นันแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น
อืม ครับผม
ไอ จี ก็จะเป็นต่าย underscore พักที่นัน
อืม นะ
จ้ะ
ก็ถือว่าได้รู้จักกันแล้วครับเหมือนเราชาวแคมป์อะครับ
ใช่
camper แล้วก็มีอะไรเราก็ทักกัน วันนี้ถือว่าเป็นการป้ายยาเล็กๆ มาลงเรือสำราญ <laughs> ใส่ยาเลยนะทาง
เขาเรียกว่าใส่ยาเลยหยดหยด
สาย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 ผมนี่เรียกบอกว่าป้ายยาป้ายยาเอาเต็นท์ไหมเอาเก้าอี้เอาโต๊ะไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้เลยคือเหมือนจับให้เมาแล้วยกมาเลยอ่า
นะเนาะ <laughs> ใส่ยาเลยนะ
ใช่ใส่ยา
วางยา ก็วันนี้ต้องขอบคุณครับเดินทางกันมาในส่วนพี่สาย
ยินดีค่ะ
ChicVacations แล้วก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันอีกส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
ในส่วนของฟูลแคมป์อุปกรณ์เต็นท์
เออน่ารัก
นะนะ วันไทกิสเป็นแบรนด์
อืม
ฟูลแคมป์นี่จัดจำหน่ายเป็นตัวแทนหลักประเทศไทยเลย ขอบคุณมากที่ให้มานั่งเห็นไหมมีเก้าอี้ มีโต๊ะนะคะแล้วก็มีเต็นท์
มีกาแฟด้วย
มีกาแฟด้วยกาแฟต้องขอบคุณด้วยโรงกาแฟโคละมุนนะฮะนายเก่งนายเก่งอัมพวา
อ๋อ อ๋อโคละมุน ค่ะ
ก็มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน แล้วก็มีเป็นซอง drip อะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้ในเพจ แล้วอีกส่วนหนึ่งต้องขอบคุณ Not Way Outdoor ด้วยครับเป็นส่วนร่วมเดินทางกันมานะครับ วันนี้ก็ สามสี่ ส่วนตรงนี้นะขอบคุณ แล้วก็สำคัญครับใช้ชีวิตนี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการเดินทางเนาะ
ใช่ค่ะ
ถามอีกนิดนึงพี่ต่ายมันสามารถต่อประเทศได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
ได้
ผมออกแคมป์มาอ่า
เกิดสมมุติว่าวันนี้อยากเดินทางใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราจะจบแหลมฉบังพี่นัทบอกอุ๊ยยังอยากไปอยู่เรือลำนี้มันจะล่องไปไหนต่อเหรอ
อ่า อ่า ครับ ครับผม
อ่ะเขาอาจจะไปแบบทางตอนกลางของเวียดนามก่อนแล้วก็ยิงยาวขึ้นไปทางฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยพี่นัทบอกอุ๊ยอยากไปพี่นัทซื้อเลยต่อเลย
อ่า ก็ต่อได้ ครับผม นะ
ไปไหมล่ะ
ได้ไปสิไปสิ
อ่าไป
<laughs> อย่ามาอย่ามาท่าวันนี้ Rare Camping ต้อง แนะนำเลยครับแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเป็นๆตัวจริงๆเลยนะครั้งแรกของเราแล้วก็คนนี้ไว้เรื่องเรือไว้ใจเจ้ไว้เชื่อใจเจ้ไว้ใจเจ้เลยขอให้สำราญครับมาอย่าไปอาอะไร
เชื่อเจ เออ อย่าอาย
อย่าอายคำนี้เลยคำนี้เออเออเออคำนี้เลยคำนี้เลยปล่อย
เมื่อกี้พาไปเต้นเห็นไหมอ่า อย่าอาย
สำราญจริงๆอยู่ในทุกคนก็จะสำราญไปด้วยกันและมีความสุขคุ้มค่ากับตั๋วกับค่าใช้จ่ายที่เรามาแล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งเป็นครอบครัวเด็กๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่พาลูกมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
เนาะเนาะนะแบบเนี้ยของเด็กของอุปกรณ์เล่นหรือต่างๆแล้วบอกมานั่งมีความสุขด้วยกันนะครอบครัวเนี่ยอย่าทิ้งเลยครับเป็นข้อดีวันนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าฝากติดตามรายการด้วยครับเจอกับ
ค่ะ
Rare Camping ทุกวันเสาร์นะครับทาง MVTV Channel MVTV 75 คราวหน้าเราจะหาเรือล่ำใหญ่ๆกว่านี้นะฟังก์ชันที่แปลกใหม่กว่านี้แล้วมากางให้ดูว่าเราก็มากางเต็นท์บนเรือสำราญได้นะวันนี้หมดเวลาแล้วครับไว้เจอคราวหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ